สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจเครื่องมือที่สำคัญมาก ๆ ในการรับมือกับโลกยุคนี้ที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็ดูเหมือนจะแตกแยกกันมากขึ้นทุกวันนะคะ เครื่องมือที่ว่านี้ก็คือความเข้าอกเข้าใจและความเมตตาหรือ Empathy and Compassion นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ คือเรามักจะมองหาทางแก้ปัญหาจากปัจจัยภายนอกกันเยอะเนาะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย การพัฒนาทักษะภายใน หรือที่เรียกว่า inner skills เนี่ย อาจจะเป็นคำตอบที่ทรงพลังกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะใช้กรอบแนวคิดที่น่าสนใจมาก ๆ คือ Inner Development Guide หรือ IDG มาเป็นเหมือนแผนที่ช่วยเราสำรวจเรื่องนี้กันครับ
อ๋อ IDG ที่เขาแบ่งการพัฒนาภายในเป็น 5 มิติหลักใช่ไหมคะ มี Being การดำรงอยู่ Thinking การคิด Relating ความสัมพันธ์ Collaborating ความร่วมมือ แล้วก็ Acting การลงมือทำ
ถูกต้องครับผม
วันนี้เราก็จะโฟกัสกันที่หัวใจสำคัญเลยในมิติ relating หรือความสัมพันธ์นี่แหละค่ะ ก็คือ empathy กับ compassion คำถามก็คือว่าทักษะสองอย่างนี้เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันจะช่วยให้เราเชื่อมโยงกัน หรือว่าสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นจริง ๆ ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ เริ่มจากแก่นของมันก่อนเลยนะครับ Empathy เนี่ยถ้าจะพูดง่ายๆ คือความสามารถในการรับรู้แล้วก็เข้าใจประสบการณ์ของคนอื่น ไม่ใช่แค่สงสารนะครับ แต่เหมือนเราลองเข้าไปอยู่ในมุมมองของเขาจริง ๆ ในความคิดในความรู้สึก โดยที่เราไม่เอาตัวเองไปตัดสินเขานะครับ
อืม เหมือนที่เราเคยได้ยินว่า ลองใส่รองเท้าของเขาเดินดูอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ใช่เลย แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ compassion เนี่ยคือส่วนที่ตามมา มันเหมือนเป็นแรงผลักดันหรือแรงจูงใจที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจที่เรามี หรือ empathy เนี่ยแหละครับ เป็นความปรารถนาดีแบบว่าอยากจะช่วยบรรเทาความทุกข์ให้เขา หรือส่งเสริมสิ่งดีๆ ให้เกิดขึ้นกับเขาจริงๆ
อ๋อ
ซึ่งมันจะต่างจากความสงสารที่บางที มันอาจจะมีความรู้สึกเออเราเหนือกว่าเขา หรือมองจากข้างนอกเข้าไป แต่ compassion เนี่ยมันมาจากฐานของความเคารพความเท่าเทียมกันมากกว่าครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่แยก empathy กับ compassion ให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้ แล้วการที่เราจะพัฒนาสองสิ่งนี้ขึ้นมาได้เนี่ย มันต้องเริ่มจากตรงไหนคะ ดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยเนาะที่ทุกคนจะทำได้ทันที
จุดเริ่มต้นสำคัญมากครับ คือต้องเริ่มจากข้างในตัวเราก่อนเลย คือสติรู้ตัวหรือ self awareness เราต้องรู้ทันอารมณ์ ความคิด หรือแม้แต่อคติของตัวเองก่อนนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ย การที่เราพยายามจะไปเข้าใจคนอื่น มันอาจจะกลายเป็นการเอาความรู้สึกตัวเองไปใส่ให้เขาแทน หรือที่เรียกว่า projection นะครับ
อืม เข้าใจค่ะ คือต้องรู้จักตัวเองก่อน
ใช่ครับ พอเรามีสติรู้ตัวแล้วเนี่ย ขั้นต่อมาก็คือการฟังอย่างลึกซึ้งหรือ attentive listening คือฟังเพื่อให้เข้าใจเขาจริง ๆ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะหาจังหวะตอบโต้ หรือว่ารีบไปเสนอทางแก้ปัญหาให้เขา
การฟังนี่พูดเหมือนง่าย แต่ทำจริง ๆ นี่ท้าทายเหมือนกันนะคะ หลายครั้งเราฟังไปสมองก็คิดคำตอบรอไปแล้ว
จริงครับ มันต้องอาศัยการฝึกฝนที่จะอยู่กับปัจจุบันหรือ present ด้วยนะครับ คือเปิดพื้นที่ในใจเราเนี่ยให้รับรู้สิ่งที่เขากำลังสื่อสารจริง ๆ ทั้งคำพูด ทั้งภาษากาย ทั้งน้ำเสียง พอเราฟังแบบนี้ได้เข้าใจโดยไม่ตัดสิน แล้ว empathy มันก็จะค่อยๆ เกิดขึ้นเองครับ แล้ว compassion ก็อาจจะตามมาในรูปแบบของการกระทำที่เหมาะสมต่อไป
เข้าใจภาพรวมแล้วค่ะ แล้วประโยชน์ของมันล่ะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีทักษะนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ มันจะส่งผลดียังไงบ้างกับตัวเราเองหรือกับคนรอบข้างคะ
ครับผม กับตัวเองก่อนเลยเนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เพราะเราต้องฝึกแยกแยะว่าอันไหนอารมณ์เรา อันไหนอารมณ์เขา มันก็จะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า self compassion หรือความเมตตาต่อตัวเองได้ง่ายขึ้น ซึ่งอันเนี้ยสำคัญมากเลยต่อสุขภาพทางใจของเรา
อืม
ส่วนกับคนอื่น แน่นอนเลยครับ ความสัมพันธ์มันจะลึกซึ้งขึ้น เกิดความไว้วางใจกันมากขึ้น แล้วก็ช่วยลดความขัดแย้งจะดีขึ้นด้วย
แล้วถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้นไปอีก อย่างในทีมหรือในองค์กรล่ะคะ มันส่งผลยังไงบ้าง
โอ้ ในองค์กรนี้ empathy กับ compassion ถือเป็นรากฐานสำคัญมาก ๆ เลยครับ ของสิ่งที่ตอนนี้เขาพูดถึงกันเยอะคือ ความปลอดภัยทางจิตใจ หรือ psychological safety
อ๋อ psychological safety
ใช่ครับ คือบรรยากาศที่คนในทีมหรือในองค์กรรู้สึกว่า เขาสามารถพูดความจริงได้ เสนอไอเดียใหม่ ๆ ได้ หรือแม้แต่ยอมรับความผิดพลาดได้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนตำหนิ หรือมีผลเสียตามมา พอคนรู้สึกปลอดภัยแบบนี้แล้วเนี่ย ความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรม การทำงานร่วมกัน มันก็จะตามมาเองโดยธรรมชาติเลยครับ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยค่ะ แต่ว่าในโลกธุรกิจที่บางทีก็เน้นผลลัพธ์ ตัวเลขเป็นหลักเนี่ยค่ะ บางคนอาจจะมองว่า เออ empathy หรือ compassion มันดู soft ไปหรือเปล่าคะ มันวัดผลยากไหม เทียบกับการที่เราเน้นแต่เป้าหมายอย่างเดียว
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากที่ชี้ให้เห็นว่ามันไม่ใช่เรื่อง soft เลย แต่เป็นกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งมาก ๆ ด้วยซ้ำไป อย่างเช่นที่ Microsoft ตอนที่คุณซัตจานาเดล่าเข้ามารับตำแหน่ง CEO ใหม่ ๆ นะครับ เขาเห็นเลยว่าวัฒนธรรมองค์กรแบบเดิมที่เป็นแบบฉันรู้ดีที่สุดหรือ know it all เนี่ยมันกำลังทำลายองค์กร เขาเลยผลักดันวัฒนธรรมใหม่ที่เรียกว่าพร้อมเรียนรู้เสมอ หรือ learn it all ซึ่งมี empathy เป็นแกนกลางสำคัญเลย
Empathy เป็นแกนกลาง ยังไงคะ
ก็คือการพยายามทำความเข้าใจลูกค้าอย่างลึกซึ้ง เข้าใจความต้องการของตลาดที่เปลี่ยนไป แล้วก็เข้าใจเพื่อนร่วมงานด้วยกันเอง ผลลัพธ์ก็คือ Microsoft สามารถพลิกฟื้นกลับมาเป็นองค์กรที่แข็งแกร่ง แล้วก็มีพลวัตได้อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้ครับ
โห แสดงว่า Empathy ไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคนทำงานด้วยกัน แต่ว่ามันส่งผลกระทบไปถึงทิศทางของธุรกิจโดยตรงเลยนะคะ
ถูกต้องครับ หรืออีกตัวอย่างที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือที่ Cleveland Clinic ที่เป็นโรงพยาบาลชั้นนำระดับโลกนะครับ เขาลงทุนจัดโปรแกรมฝึกอบรมเรื่อง Empathy ให้กับแพทย์และบุคลากรเลย เพื่อให้สามารถสื่อสารและเข้าใจผู้ป่วยได้ดีขึ้น
อืม
ผลที่ได้คือคะแนนความพึงพอใจของผู้ป่วยนี้พุ่งสูงขึ้นมาก แล้วก็น่าสนใจตรงที่ว่าอัตราความเหนื่อยหน่าย หรือ burnout ของบุคลากรทางการแพทย์เองเนี่ยกลับลดลงด้วยซ้ำ
โอ้โห ดีจังเลยค่ะ
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นว่า empathy เนี่ยมันส่งผลดีทั้งต่อลูกค้าหรือผู้รับบริการ และก็ส่งผลดีต่อคนทำงานภายในองค์กรเองด้วยทำให้คนรู้สึกว่างานที่ทำมันมีความหมายหรือ meaningful work มากขึ้น
ชัดเจนเลยค่ะ ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเป็นคนดีแล้วจบ แต่มันเป็นทักษะที่สร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง ๆ ทีนี้ขอกลับมาที่กรอบของ IDG อีกครั้งนะคะ นอกจากเรื่อง self awareness กับ presence ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย empathy กับ compassion มันเชื่อมโยงกับทักษะภายในด้านอื่น ๆ ยังไงอีกบ้างคะ ที่ดูแล้วน่าจะสำคัญเป็นพิเศษ
ครับ ถ้าให้เลือกจุดเชื่อมโยงที่สำคัญมาก ๆ นะครับ นอกจากกลุ่ม being ที่เราพูดถึงไปแล้ว คือ self awareness กับ presence เนาะ ในมิติ thinking หรือการคิดเนี่ย ทักษะการมองจากหลาย ๆ มุมมอง หรือ perspective skills นี่สำคัญมาก ๆ เลยครับ
อืม ใช่เลยค่ะ
เพราะว่าแก่นของ empathy คือการพยายามมองจากมุมของคนอื่นใช่ไหมครับ ถ้าเรายังติดอยู่กับมุมมองของตัวเองเป็นหลักเนี่ย มันก็ยากมากที่จะเข้าใจคนอื่นได้อย่างแท้จริง
การเปิดใจรับฟังมุมมองที่ต่างออกไปนี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือในมิติ collaborating หรือความร่วมมือ empathy กับ compassion เนี่ย มันเป็นเหมือนน้ำมันหล่อลื่นชั้นดีเลยนะครับ ที่จะทำให้การทำงานร่วมกันมันราบรื่นขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเชื่อมโยงกับทักษะการสื่อสารหรือ communication skills
เชื่อมโยงกับการสื่อสารยังไงคะ
คือพอเราเข้าใจความรู้สึกนึกคิดหรือมุมมองของอีกฝ่ายแล้วเนี่ย มันจะช่วยให้เราเลือกใช้คำพูด เลือกวิธีการสื่อสาร หรือแม้แต่การให้feedback ได้อย่างสร้างสรรค์มากขึ้น ไม่ไปทำร้ายความรู้สึกกันโดยไม่จำเป็น และมันก็จะนำไปสู่การสร้างสรรค์ร่วมกันหรือ co-creation ที่มีประสิทธิภาพและมีความหมายอย่างแท้จริงได้
หมายความว่าลำดับคือต้องเข้าใจกันก่อน แล้วค่อยสื่อสารหรือค่อยร่วมมือกัน มันถึงจะ work กว่าอย่างนั้นใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เพราะว่าความเข้าใจเนี่ยมันสร้างความไว้วางใจเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก และสุดท้ายนะครับ ในมิติ acting หรือการลงมือทำ empathy กับ compassion มันเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับความกล้าหาญหรือ courage ครับ
ความกล้าหาญ
ใช่ครับ การที่เราจะตัดสินใจลงมือทำอะไรบางอย่าง เพื่อคนอื่น หรือเพื่อส่วนรวม โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มันท้าทายหรือยากลำบากเนี่ย มันต้องใช้ความกล้าหาญ ซึ่งความกล้าหาญที่มันมีรากฐานมาจากความเข้าใจ และความเมตตาหรือ compassion เนี่ย มันจะเป็นความกล้าหาญที่มั่นคง มีทิศทาง และก็ยั่งยืนกว่าความกล้าที่อาจจะมาจากแค่อารมณ์ชั่ววูบ หรือแรงกดดันภายนอกครับ
ฟังดูแล้วสรุปได้ว่า empathy กับ compassion นี่ไม่ใช่ทักษะที่อยู่เดี่ยวๆเลยนะคะ แต่เหมือนเป็นแกนกลางที่เชื่อมโยง แล้วก็ช่วยเสริมพลังให้กับทักษะภายในอื่นๆ อีกหลายด้านเลยทำให้การพัฒนาตัวเองของเรามันครบวงจรมากขึ้น ทั้งการรับรู้ภายใน การคิด การเชื่อมโยงกับคนอื่น แล้วก็การลงมือทำเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ ถูกต้องที่สุดเลยครับ มันทำให้การพัฒนาภายในไม่ใช่แค่เรื่องของสมองหรือปัญญาอย่างเดียว แต่รวมถึงหัวใจหรือคุณธรรมจริยธรรมเข้าไปด้วย ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่จำเป็นมากๆสำหรับการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนจริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นในระดับบุคคล องค์กร หรือว่าสังคมโดยรวม
พวกเลยค่ะ ทั้งเรื่อง sustainability หรือความยั่งยืน แล้วก็อีกคำที่ช่วงหลังเราเริ่มได้ยินกันบ่อยขึ้น คือ regeneration หรือการฟื้นฟู empathy กับ compassion มีบทบาทตรงนี้ยังไงบ้างคะ แล้วสองคำนี้จริง ๆ มันต่างกันยังไงนะ sustainability กับ regeneration
ครับ ถ้าจะให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ sustainability เนี่ยมันเหมือนกับการพยายามรักษาสมดุล คือไม่ให้สถานการณ์มันแย่ลงไปกว่าเดิม เหมือนเราพยายามประคองไม่ให้ระบบมันล้มลงไปนะครับ
อ๋อ เหมือนพยุงไว้
ใช่ครับ ส่วน regeneration เนี่ยมันไปไกลกว่านั้นอีก คือมันไม่ใช่แค่ประคอง แต่เป็นการฟื้นฟูหรือฟื้นคืนชีวิตให้กับระบบนั้นๆ เลยทำให้ระบบกลับมามีชีวิตชีวา มีความสมบูรณ์แข็งแรง อาจจะยิ่งกว่าเดิมด้วยซ้ำเหมือนเราช่วยฟื้นฟูดินที่เคยเสื่อมโทรมให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ปลูกพืชได้งอกงามอีกครั้งนะครับ
เห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะ แล้ว empathy กับ compassion มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับสองเรื่องนี้ยังไงคะ
มันเป็นหัวใจสำคัญเลยครับ โดยเฉพาะในด้าน sustainability การที่เราจะแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อม สังคม หรือขับเคลื่อนเป้าหมายใหญ่ ๆ อย่าง SDGs หรือเรื่อง ESG ในภาคธุรกิจเนี่ยลำพังแค่เทคโนโลยีใหม่ ๆ หรือนโยบายกฎระเบียบต่างๆ มันอาจจะไม่พอครับ มันต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลงที่ระดับจิตสำนึกของผู้คนด้วย
หมายถึงว่าต้องรู้สึกอินกับปัญหานั้นๆ ก่อนอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ Empathy เนี่ยมันช่วยให้เรารู้สึกถึงความเชื่อมโยงระหว่างตัวเรากับปัญหาเหล่านั้นได้ทำให้เกิดการตระหนักรู้ถึงความทุกข์ร่วมกัน หรือที่เรียกว่า shared suffering awareness เช่น เราเห็นภาพขยะพลาสติกในทะเล แล้วเรารู้สึกเจ็บปวดแทนน้องเต่า หรือสัตว์ทะเลอื่น ๆ หรือเห็นปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ พอเราเกิดความเข้าใจและความรู้สึกร่วมแบบนี้แล้วเนี่ย compassion ก็จะตามมา เป็นแรงผลักดันให้เราอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างเพื่อส่วนรวม หรือเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีร่วมกัน collective well-being ไม่ใช่แค่ทำตามหน้าที่ หรือเพราะถูกบังคับด้วยกฎระเบียบ
มีตัวอย่างไหมคะที่เห็นได้ชัดๆว่า empathy กับ compassion มันขับเคลื่อนเรื่อง sustainability แบบนี้จริง
มีครับ อย่างโครงการ The Ocean Cleanup ที่เด็กหนุ่มชาวดัตช์ชื่อโบยันสเลตเป็นคนริเริ่มโครงการเก็บขยะในมหาสมุทรที่ใหญ่มากๆนะครับ จุดเริ่มต้นของโครงการนี้จริง ๆ แล้วมันมาจากความรู้สึกเข้าอกเข้าใจอย่างลึกซึ้งของเขา ต่อระบบนิเวศทางทะเลที่กำลังถูกทำลายด้วยขยะพลาสติก ความรู้สึกนี้มันกลายเป็นแรงผลักดันที่ทรงพลังมาก ๆ ให้เขาลงมือทำ
ๆ อืม
หรืออีกตัวอย่างในภาคธุรกิจอย่าง Interface Inc. ที่เป็นบริษัทผลิตพรมรายใหญ่ ผู้ก่อตั้งคือคุณเรย์แอนเดอร์สันเนี่ยเขาเกิดความตระหนักรู้อย่างลึกซึ้ง ถึงผลกระทบมหาศาลที่ธุรกิจของตัวเองมีต่อโลกต่อสิ่งแวดล้อม ความเข้าใจนี้มันนำไปสู่การตัดสินใจที่กล้าหาญมาก คือการพลิกโฉมบริษัททั้งหมด ให้มุ่งสู่แนวทางที่ยั่งยืนเต็มรูปแบบ ด้วยวิสัยทัศน์ที่เรียกว่า Climate Take Back มันเกิดจากความเข้าใจและความรับผิดชอบอย่างแท้จริงครับ
โหแสดงว่า empathy นี่มันขยายขอบเขตไปได้ไกลกว่าแค่ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์นะคะ มันไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ หรือแม้แต่ระบบนิเวศได้ด้วย
ใช่เลยครับ และนี่คือจุดที่เชื่อมโยงไปสู่เรื่อง regeneration หรือการฟื้นฟูได้อย่างชัดเจนเลยครับ การฟื้นฟูเนี่ยมันต้องการความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้แยกขาดออกจากธรรมชาติ แต่เราเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายชีวิตที่ซับซ้อน ที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน Empathy ในบริบทนี้ก็คือการตระหนักว่าความเจ็บปวดของธรรมชาติ หรือความเสื่อมโทรมของระบบนิเวศเนี่ยมันคือความเจ็บปวดของเราด้วยเหมือนกัน
เหมือนกับแนวคิดเรื่องโลกมีชีวิตหรือ living planet อะไรทำนองนั้นไหมคะ
คล้ายๆกันครับ พอเรามีความเข้าใจถึงความเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งแบบนี้แล้ว เนี่ย compassion หรือความเมตตามันก็จะนำไปสู่การลงมือทำที่ไม่ใช่แค่ลดผลกระทบ หรือทำร้ายให้น้อยลง แต่เป็นการเข้าไปฟื้นคืนชีวิต หรือฟื้นฟูความสมบูรณ์ให้กับระบบนั้นๆเลย ตัวอย่างเช่น การทำเกษตรเชิงฟื้นฟู หรือ regenerative agriculture ที่ไม่เพียงแต่ไม่ทำลายดิน แต่ยังช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ เพิ่มอินทรียวัตถุในดินให้กลับคืนมาด้วย
อ๋อ
หรือการฟื้นฟูป่าชายเลน ซึ่งไม่เพียงช่วยปกป้องชายฝั่ง แต่ยังเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำที่สำคัญ แล้วก็ช่วยดูดซับคาร์บอนได้มหาศาลด้วย
ถ้าอย่างนั้นตัวอย่างของ Green Belt Movement ของคุณวังการีมาตายที่ได้รับรางวัลโนเบลสันติภาพ ก็น่าจะเข้าข่ายเรื่อง regeneration นี้ด้วยไหมคะ การปลูกต้นไม้ที่เคนยา
สร้างแหล่งอาหาร แล้วก็เป็นการเยียวยาความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคน และคนกับพื้นดินไปพร้อม ๆ กัน ทั้งหมดนี้มันเกิดจากความเข้าอกเข้าใจอย่างลึกซึ้งของคุณวังการีมาไทยทั้งต่อผืนดินที่เสื่อมโทรมและต่อผู้คน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ได้รับผลกระทบโดยตรงจากปัญหานั้น นี่คือพลังของ compassion ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบได้แท้จริงครับ
ฟังดูแล้ว empathy กับ compassion นี่เป็นเหมือนทักษะจำเป็นแห่งศตวรรษจริง ๆ นะคะสำหรับการรับมือกับความท้าทายใหญ่ ๆ ที่เราเผชิญกันอยู่ ทั้งในองค์กร ในสังคม แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม มันช่วยเชื่อมสิ่งที่เรารู้ในหัว กับสิ่งที่เรารู้สึกในใจ แล้วก็นำไปสู่การลงมือทำที่มีความหมาย แล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนได้จริง ๆ
ถูกต้องที่สุดครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องโลกสวยหรือเรื่องทางใจอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือพื้นฐานสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง การทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ และการตัดสินใจที่คำนึงถึงผลกระทบในระยะยาว ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งในโลกยุคนี้เลยครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันไปพอสมควรเลยนะคะ ตั้งแต่ความหมายแก่นแท้ของ empathy และ compassion ความเชื่อมโยงที่สำคัญกับทักษะภายในอื่น ๆ ใน IDG พลังของมันในการช่วยเปลี่ยนแปลงองค์กร ไปจนถึงบทบาทที่สำคัญมาก ๆ ในการขับเคลื่อนเรื่องความยั่งยืน และการฟื้นฟูโลกของเรา
ครับผมก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้ จะช่วยจุดประกายให้หลาย ๆ ท่านเห็นนะครับว่า การลงทุนเพื่อพัฒนาทักษะภายในเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย แต่เป็นการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่ง ให้กับทั้งตัวเราเอง องค์กรของเรา แล้วก็โลกที่เราอาศัยอยู่ร่วมกันครับ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ดิฉันอยากจะชวนทิ้งท้าย ให้ลองกลับไปคิดต่อกันดูสักนิดนะคะ เมื่อสักครู่เราคุยกันถึงความเมตตาต่อผู้อื่น ความเมตตาต่อระบบนิเวศ แต่ก็มีอีกมิติที่สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องความเมตตาต่อตนเอง หรือ self compassion ที่คุณหมอพูดถึงว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญเหมือนกันคำถามก็คือ มีก้าวเล็กๆ อะไรบ้าง ที่เราแต่ละคนพอจะเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้เลย เพื่อฝึกฝนความใจดีความกรุณาต่อตนเองให้มากขึ้น เพราะบางทีการที่เราจะสามารถเผื่อแผ่ความเข้าอกเข้าใจ หรือความเมตตาออกไปสู่โลกภายนอกได้อย่างแท้จริงนั้น มันอาจจะต้องเริ่มต้นจากการที่เราใจดีกับโลกภายในของเราเองก่อนก็เป็นได้ ลองนำไปใคร่ครวญกันดูนะคะ